ต่อกันที่คู่ที่สองระหว่างแมนยูพบเอเวอร์ตันราคาต่อรองเปิดมาที่แมนยูต่อหนึ่งลูกแมนยูเตรียมเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของทีมเอเวอร์ตันโดยเจ้าบ้านแมนยูภายใต้การทำทีมของโอเลกุน่าโซชาพาลูกทีมนั้นเก็บชัยมาได้ด้วยสกอร์ท่วมท้นในเกมที่แล้วนะครับที่เอาชนะเซาท์แฮมป์ตันทำให้พวกเขานั้นยังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นแชมป์ต่อไปซึ่งแน่นอนเกมนี้จะพลาดไม่ได้นะครับสภาพทีมวันนี้ก็ต้องรอประเมินกองหน้าตัวเก๋าอย่างเอดิสันคาวานี่ที่บาดเจ็บเล็กน้อยในเกมที่แล้วว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ส่วนอื่นก็ยังอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเช่นเคยนะครับทางฝั่งเอเวอร์ตันภายใต้การนำทีมของคาร์โล เอนเชลอตติสภาพทีมนั้นจะยังขาดแดนกลางอย่างอลันและประตูมือหนึ่งอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดก็ต้องรอประเมินอาการว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นโรบินโอเซนที่ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่แล้วที่เอาชนะลีดยูไนเต็ดมา หนึ่งสอง ดูแล้วเกมนี้แมนยูชั่วโมงนี้ไม่น่าจะไปขวางพี่แกจริงๆนะครับแม้ว่าจะยิงเยอะมาในเกมที่แล้วก็จริงแต่ก็ไม่ได้เป็นหลักการันตีว่าจะถล่มได้ทุกเกมยังไงก็ตามเนี่ยผีแดงเองความมั่นใจก็มาเต็มอยู่แล้วแม้ว่าการเจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินจะไม่ใช่งานง่ายแต่เกมนี้ยังไงก็ไม่น่าเกินความสามารถของผีแดงอยู่ดีนั่นแหละ ทีเด็ดฟันธงวันนี้ต่อไปเลยปีศาจแดงแมนยูสกอร์ที่คาดแมนยูเปิดบ้านเชือดเอเวอร์ตัน สองหนึ่ง